สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับ วันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะ สองห้าหกสาม วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่ายังคงมีแรงซื้อนะครับและแรงขายออกมาค่อนข้างเหนียวแน่นนะเรียกว่าดัชนีต้องบอกเลยว่านะตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะต้องเรียกว่าเหนียวจริงๆนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าแม้ว่าทางด้านของหุ้นใหญ่เองหลายๆตัวก็จะมีการพักนะแต่ก็มีแรงทยอยซื้อเข้ามาแต่ว่าวันนี้เองนะแตกต่างจากเมื่อวานเมื่อวานที่จะเห็นว่าหุ้นใหญ่เป็นลีดนะเป็นด้วยว่านำตลาดในขณะที่หุ้นเล็กนี่ถูก คงถูกขายพูดง่ายๆนะเรียกว่าหลังจากทางด้านของมีความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนนะครับเรียกว่าหุ้นกลุ่มของยางพาราเองต้องบอกเลยว่าโอ้โหถูกเทกระจาดกันแบบว่าไม่เห็นราคาแต่วันนี้หุ้นกลุ่มยางเทิร์นกลับมาแล้วกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันถือว่าเรียกว่าวันนี้เองทั้ง หุ้นไซส์กลางไซส์เล็กหลายๆตัวก็ฉายแววความโดดเด่นฉายแววแห่งการเก็งกำไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับคุณธนพงษ์มีทองรายการ Make Money เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สักครู่ครับ ครับผม
ครับพร้อมนะครับ
ครับผม
ขายออกมาความจริงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วถ้าเกิดเราไปดูรายกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นว่าต่างชาตินั้นซื้อแบบนำโด่งไปเลยนะแต่ว่ารายย่อยนั้นขายกันแบบเต็ม steam เลยฮะเอาล่ะช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรโชคอนันต์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าว HOONINSIDE ดอท คอม สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับ ผมนั่งดูอยู่นะคุณประสิทธิ์เมื่อสักครู่นี้นะประมาณสักสิบนาทีเศษเนี่ยนะแรงสู้นี่มีนะแต่เสียดาย volume น้อยไปนิดนึง ไม่เหมือนกับในช่วงแรงขายในช่วงบ่ายซึ่ง volume แบบมาแบบแน่นๆแบบเต็มๆเน้นๆน่ะแต่พอบ่ายนี่นะแหม volume สู้น้อยพยายามสู้นะนี่บวกแล้วเนี่ยบวกแล้ว พยายามสู้นั้นน้อยมากนะครับเอาง่ายๆวันนี้นะเนี่ยในช่วงนี้นะ เอ โอ ที ปตท เค-Bank กับ บี พี แอล เนี่ย สองทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยนะถ้าเขาแค่ยืนเหลืองๆอ่ะ ดัชนีก็บวกได้ละคุณประสิทธิ์
ครับผมมาต้องอย่าลืมนะว่า วันสองวันที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามาแบบว่าหนาแน่นนะครับแล้วราคาหุ้นก็บวกเซ็ตก็บวกค่อนข้างแบบว่าแรงอ่ะพูดไงแรงจัดกันเลยทีเดียวนะด้วยอำนาจของเงินตาเงินต่างชาติที่แบบว่าไหลเข้ามาคุณธนพงศ์
ใช่ครับ ครับ
นะครับเป็นการทำ cover short ทำเป็นการ short covering นะเรียกว่าเป็นการซื้อกลับอ่ะพูดง่ายๆ
ครับผม
นะครับก็ต้องมาดูที่ว่าวันนี้เองต่างชาติเองจะยังคงซื้อกลับอย่างต่อเนื่องหรือไม่ในขณะที่ ค่าเงินบาทต้องไปดูค่าเงินบาทค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคุณธนพงศ์นะ
ครับผม
เอออยู่ในโซนที่แบบว่าแข็งค่าก็สะท้อนเห็นว่าเงินไม่ใช่ไหลแค่เพียงแค่เข้าตลาดตราสารหนี้แต่หุ้นก็กลับมาซึ่งจะแตกต่างจากรอบที่แล้วที่ค่าเงินบาทแข็งค่า
ครับ ใช่ครับ
หุ้นไม่ขยับแต่ว่าตราสารหนี้เนี่ยโอ้โหแบบว่า
ใช่ครับ
เขาเข้ามาเข้าเข้ามาซื้อกันข้างแบบว่าเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับซึ่งเมื่อครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นตัวใหญ่ๆหลายๆตัวนะครับโดดเด่นในขณะที่หุ้นไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยถูกปาทิ้งแบบ ไม่มีแบบว่าชิ้นดีเอางี้แล้วกัน
<laughs>
นะโดยเฉพาะหุ้นยางพารานะคุณธนพงศ์นะโอ้โหเน่าเลยเอางี้ราคาเน่านะแต่วันนี้เขากลับมาแล้วแล้วกลับมาค่อนข้าง
อ่า อ่า
มีแบบว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาอย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะตัวของ เอ็น อี อาร์ คุณธนพงศ์
ครับผม
นะเรียกว่าโอ้โหแม่ใครซื้อเมื่อวานที่หลุดสี่บาทเนี่ยยิ้มแฉ่งเลยนะวันนี้นะ
อ่า เมื่อวานเมื่อวานเขาลงไปที่แนวรับเลยนะคุณประสิทธิ์
ครับผม
คือ ตามกราฟเทคนิคเลยฮะตัวของเนินเนี่ยนะลงไปแนวรับเลยฮะกรอบของเนินนะเวลานี้นะครับท่านผู้ฟังเขาจะอยู่ที่ประมาณสักสามบาทเก้าสิบถึงสี่บาทห้าสิบฮะคุณประสิทธิ์ฮะ
ครับผม
กรอบจะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาไซด์เวย์ตรงนี้นะ แล้วสามารถปรับฐานสร้างฐานตรงนี้ได้ รอบใหม่เขาจะกลับมาครับสำหรับเนอร์หรือว่า North East Rubber ฮะ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นการต้องบอกเลยว่าแบบปรับฐานคงแบบ ปรับฐานแบบเอาไปเอาตายกันเลยเอาทีเดียวเอางี้นะกันนะเคยเห็นห้าบาทนะแล้วกลับมาต่ำกว่าสี่แล้วก็วันนี้กลับมาอยู่ที่สี่บาทสี่สิบหกตังค์คุณธนพงศ์
ครับผมอ่านี่แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราบอกกรอบให้ท่านผู้ฟังได้มองเห็นแล้วนะครับสำหรับตัว North East Rubber นั้นอยู่ประมาณสักสามบาทเก้าสิบถึงสี่บาทห้าสิบ ถ้าคุณดูอยู่ในกรอบประมาณนี้นะ ผมว่านะคุณประสิทธิ์ฮะ คุณไม่เสียคุณไม่เสียตังค์
ครับผมเท่าที่ทราบมาคุณธนพงศ์นะเรียกว่าตัวของ
อ่า
อี ไอ เห็นว่าจะมีเขาเรียกว่ามีไลฟ์สดมีคุยกับนักวิเคราะห์พูดง่ายๆในวันพรุ่งนี้
จริงป่ะ
เอ้ยเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
อืมแหม
<laughs> นะฮะ
นี่ผมกำลังจะขอคิวเลยนะเนี่ย
ครับผม
ต้องคุยกันหน่อยเอาล่ะนะเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอกคุณประสิทธิ์ไปบอกว่าหุ้นประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็น K-Bank ปตท บี บี แอล เนี่ยนะขอให้เหลืองๆเนี่ยจะทำให้ตลาดบวกตอนนี้ เอ โอ ที นะครับหกสิบแปดบาทบวกยี่สิบห้าสตางค์อยู่นะ แล้วก็ทั้ง K-Bank แล้วก็ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพนะครับตัวนี้ Price per book มันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นยังอยู่ในสายตาของต่างชาติที่เขาจะซื้อได้นะครับเพราะว่าราคาต่ำ book ทั้งสองทั้งสองแบงก์นี่ไม่ได้คิริคิเลในแง่ของการจัดการ เอ็น พี แอล นะฮะอย่างแบงก์กรุงเทพนั้นก็ลูกค้าก็จะเป็น corporate ความเสี่ยงก็จะค่อนข้างต่ำนะครับ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ถือว่ามีความแข็งแรงในแง่ของรายย่อยหรือว่า เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็มีการจัดการเรื่องของ เอ็น พี แอล ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้ผมถึงได้บอกคุณประสิทธิ์แล้วก็บอกท่านผู้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ว่าทั้งสองตัวนี้จับตาดูดีๆนะครับเอาแค่เขียววันนี้ตลาดก็จะบวกได้แล้วฮะคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผมเรียกว่าถ้าหุ้นใหญ่เขียวๆกลับมามีแรงซื้อกลับเข้ามาก็ถือว่าตลาดเราบอกว่าหุ้ยมันไปไกลมากพอแล้วมัน มันคงจะไปชนแนวต้านเทียบดู valuation แล้วมันอย่างนู้นอย่างเงี้ยเอางี้แล้วกันนะฮะ ฟันโฟที่ไหลเข้ามาเนี่ยทำลายได้ทุกสิ่งหักล้างได้ทุกอย่างตรงจุดนี้
ถูกครับ เพราะว่าเขาไปซื้อหุ้นที่มันไม่แพงไงไปซื้อหุ้นถูก
ครับผม
หุ้นที่ต่ำกว่า book เขาไปซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่า book value ท่านผู้ฟังฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาซื้อถูกเพราะฉะนั้นเขาเขามันไม่เกี่ยววันนี้มันไม่เกี่ยวกับอ่า พี อี ตลาดที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง เท่าที่คนบอกว่าเฮ้ย พี อี ตลาด ยี่สิบ ยี่สิบสอง เท่ามันแพงแต่คุณไปดูสิครับในหุ้นหลายๆตัวซึ่งเป็นบลูชิพเนี่ยราคาเขาถูกนะฮะแล้วในช่วงของไตรมาสสองที่ผ่านมาเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยเหตุการณ์เหล่านั้นที่ผ่านไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมี เอ็น พี แอล ที่เป็นรอระเบิดอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสามารถคุยกันได้ฮะ
ครับผมนะต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าดูภาพรวมอาจจะดูแบบโอ้โหมันแพงแต่อย่างคุณตั้งพงศ์บอกเอ๊ะถ้ามาดูตัวของ
ครับ
Price per book ดูของพื้นฐาน
ใช่ครับ
หุ้นกลุ่มแบงก์ยังเป็นอะไรที่แบบว่าถูกเอางี้แล้วกันนะอย่างที่ก็สรุปคือถูกนะตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่าก็ต้องมานั่ง
ใช่ครับ ถูกครับ ครับ
ดูจังหวะเอางี้แล้วกันนะสำหรับคนที่แบบว่าจะฉกฉวยจังหวะในการในการเทรดแบบว่า ระยะอาจจะเอ่อมากมากกว่าสั้นนิดนึงแล้วกันนะฮะตรงจุดนี้
ครับครับ แต่ว่าจะเห็นว่าเราไม่พูดถึงปตท เพราะปตทเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเทรดกันอยู่พีประมาณสักเก้าเท่าสิบเท่า
ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยโดยงบผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยทำให้ปตทนั้นเทรดอยู่ในระดับ พี เนี่ยประมาณยี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นปตทเนี่ยไม่ได้ถูกแล้ว ใครที่หลงไปเล่นคิดว่าปตทจะเหมือนกับแบงค์ที่จะแรลลี่ได้ต่อเนี่ยคุณในนี้คุณต้องคิดใหม่นะฮะ
อืมครับผม
เพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยถ้าคุณมองว่าเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาเนี่ยแล้วจะทำให้หุ้นขึ้นเพราะเม็ดเงินต่างชาติเม็ดเงินต่างชาติต่างชาติจะไม่ซื้อของแพงนะครับผมบอกให้ก่อนนะฮะ
ครับผมเรียกว่าเขาก็ต้องดูแหละดูในเชิงของพื้นฐานเนี่ยพูดง่ายๆนะครับดูแล้วเอ๊ะมันมันถูกจริงๆนะฮะตรงนี้เรียกว่าคือการที่เขาจะกลับมาซื้อแบงค์มากมายคุณณพงศ์ผมเชื่อว่าเขาคงแบบว่า
ครับผม
ร่อนดูว่าเอ๊ะว่าในย่านเอเชียเนี่ยใครราคาถูกที่สุดใครราคาที่แบบว่าเฮ้ยมัน
ครับ ครับ
เทียบกับบุ๊กแล้วเนี่ยอันไหนแบบว่าจูงใจโดดเด่นมากที่สุดในจุดนี้ผมเชื่อว่า ก็เป็นที่ต้องมานั่งดูแรงกิ้งแหละว่าเอ๊ะว่าแบงค์เราเองเทียบกับในย่านเอเชียเองเนี่ยเป็นอย่างไรตรงจุดนั้นคุณธนพงศ์
ถูกฮะและคุณประเดชท่านผู้ฟังต้องไม่ลืมนะครับว่าแบงค์ไม่ได้จ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ
ครับผม
หลายแบงค์ไม่ได้จ่ายปันผลระหว่างกาลเพราะฉะนั้นครับเขาจะได้สองเด้งหนึ่งก็คือได้เรื่องของ capital gain ด้วยแล้วก็ได้ของปันผลด้วยแล้วแบงค์หลายๆตัวนะไปดูนะวันนี้เนี่ยยิวไม่ใช่ยิวไม่ธรรมดานะคุณประสิทธิ์ถ้าเกิดว่าทำ stress test แล้วปรากฏว่า เฮ้ยจ่ายปันผลได้นี่แบงค์มีความแข็งแรงเพราะแบงค์ชาติให้โอกาสอยู่
ครับผม
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่วันนี้ก็ถือว่านะจังหวะที่พูดถึงว่าหุ้นแบงก์ก็เป็นทั้ง บี บี แอล เองทั้ง เค-Bank ก็ถือว่าปรับตัวลงนะพูดง่ายๆนะแต่ว่าตัวของ
ครับ
เอส ซี บี ก็หมายว่าโอ้โหแบบว่าโดดเด่นวันนี้ถือว่าโดดเด่นมากกว่าทั้งด้านของ K-Bank กับ บี บี แอล คุณธนพงศ์
ก็เมื่อวาน เอส ซี บี ขึ้นหน่อย ขึ้นน้อยกว่าเพื่อน
ครับผมแหมมาพอคุยหุ้นใหญ่แล้วมาคุยหุ้นน้องใหม่กันบ้างคุณธนพงศ์นะหุ้นสบายวันนี้สบาย
ครับผม โอ้โหเดี๋ยวคุณประสิทธิ์คุณประสิทธิ์รู้ไหมสบายเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งดันทะลึ่งประกาศงบไตรมาสสามเมื่อวานนี้ งบไม่ดีไตรมาสสามเนี่ยคุณประกาศไปก็เสียของเลย
โอ้ ก็แต่ว่าเก้าเดือนเขากำไรเพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอคุณธนพงศ์
ก็เก้าเดือนกำไรเพิ่มขึ้นไงแต่เดือนไตรมาสสามไม่ดีไง
อ๋อ
คนก็เลยกลัวสิคนก็ตกใจสิ
ครับผม
เพราะไตรมาสไตรมาสสามมันลดลงเยอะ ก็ดูอย่าง
อืม
เอส ซี จี พี ดิ อ่า เอส ซี จี Packaging อ่ะ
ครับผม
นั่นก็คือเก้าเดือนโตแต่ว่าไตรมาสสามดันไม่โตไงเห็นไหมหลุด ไอ พี โอ เลยหลุดสามสิบห้าบาทเลย
อืมครับผม
เออ
นะแล้วสบายจะแก้เกมยังไงเนี่ยคุณธนพงศ์อ่าในฐานะที่อ่าจะแก้เกมยังไงสบาย
บางทีก็ อะไรนะ โอ้จะนาทีนี้คุณจะไปแก้เกมอะไรล่ะเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เป็นหน้าที่ของสบายเองที่จะต้องพูดคุยกับนักลงทุนให้รู้ถึงจุดเด่นของธุรกิจของบริษัทของเขา
ครับผม
ให้รู้ถึงอนาคตแต่ปรากฏว่าเขาเงียบคุณประสิทธิ์กว่าจะได้สัมภาษณ์ก็เอาก่อนเทถูกไหม
ครับผม
ทั้งๆที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเขาควรที่จะออกมาพบสื่อพบอะไรพบกับนักลงทุนสื่อที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับนักลงทุนเนี่ยเขาควรที่จะมาพูดก่อน ถูกไหมฮะ
อืมครับผม
ณเวลานี้เนี่ยคือมันเหมือนกับทุกอย่างมันสายเกินไปละ แต่มันก็ไม่ได้สายขนาดนั้นวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าอนาคตดีเนี่ยก็สามารถเข้าไปสะสมได้
ครับผม เอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมไม่ได้มีโอกาสวันที่วันเนี้ยเขาพอเขาทำพิธี First Day Trade เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาที่แถลงข่าวนะครับชั้นชั้นเจ็ดห้องอาจารย์เสรีนะฮะ
ครับครับ
พูดยังไงผมก็มีโอกาสถามด้วยว่าเขาจะทำเขาเขาบอกว่าสบายอยู่ในตลาดหุ้นนะฮะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
อ่าเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจนะเขาบอกว่า ให้จับตามองดูกันแบบว่าระยะกลางระยะยาวเขาบอกว่าสิ่งที่คุยไว้วันเนี้ย อีกสามถึงห้าปีคุณจะได้เห็นว่า
ครับ
เป็นอย่างไรตรงจุดนั้น นะก็
ไม่แปลกครับคุณประสิทธิ์ฮะ
ครับผม
ผมไม่ได้แปลกใจครับที่เขาคุยอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสบายเนี่ยเขาใช่อยู่แล้ว
ครับผม
แต่สำคัญที่สุดก็คือผมถามว่ามาคุยกันวันนี้เนี่ย กับคุยกันก่อนเทรดเนี่ย มันต่างกันถูกไหมฮะ
ครับผม
มาคุยในวันนี้ก็คือผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาแล้วบนกระดานเนี่ยคุณโดนลงโทษไปแล้ว และคนที่จองหุ้นไปเนี่ยโดนลงโทษกันหมดเลย
ครับผม
ไอ้เรื่องพวกเหล่านี้เนี่ยทำไมไม่คุยกันก่อนทำไมไม่โหมลงกันก่อนก่อนที่หุ้นจะเข้าเทรด ซึ่งถ้าโหมลงกันก่อนเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจ
อืมครับผม
ถูกไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยก่อนเข้าเทรดคุณประสิทธิ์ต้องไม่ลืมนะเขาถูกนำไปเปรียบเทียบอยู่กับ F Smart
อ่าใช่ครับผม
และ F Smart เนี่ย พี อี อยู่แค่สิบเท่าแต่สบายขายบน พี อี สิบเก้าเท่ายี่สิบเท่า
ครับผม
อ่าโดยขณะเดียวกันเนี่ยคุณขายแพงแต่คุณไม่ได้ไปบอกนักลงทุนเลยหรือว่าบอกใครเลยบอกว่าธุรกิจคุณดียังไงธุรกิจคุณมีอะไรดีธุรกิจคุณเป็นฟินเทคคุณเป็นอนาคตอย่างไร
ครับผม
อย่างผมรู้คุณประสิทธิ์รู้หรือว่าใครรู้แล้วยังไงอะครับ
เอานะถือว่าเริ่มต้นใหม่ถือว่าใครที่ซื้อณตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสนะคุณธนพงศ์นะ
มันมัน อ่าวันนี้มันก็กลายเป็นว่าอ่านว่าจุดเริ่มต้นแต่ถามว่าเริ่มต้นวันนี้นักลงทุนที่ซื้อก็ต้องอดทนเหมือนกัน
ครับผม อ่านั่นคือสบายเอางี้แล้วกันนะเรียกว่าก็ต้องใครอยากจะสบายในวันนี้นะโอกาสมาแล้วบนกระดาน
ครับ ครับ
ตรงที่เห็นตรงจุดนี้ถ้าจะสบายนะมาถึงตัว
อันนี้ละ
อาร์ ที บ้างคุณธนพงศ์
โอ้ อาร์ ที นี่อันนี้ถือว่างบออกมาอย่างเทพเลยนะ
โอ้กำไรดีกำไรดี
เออนี่อย่างเงี้ยถ้างบคุณออกมาอย่างนี้นะไตรมาสสามก็โตเก้าเดือนก็โต แล้วมันทำให้ พี อี ของหุ้นที่เขาขายเนี่ยมันลดลงด้วย
ครับผม
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเก้าหุ้นไม่ตอบรับผมก็ถือว่าเสียของอีก เอาถูกไหม
<laughs> ครับผม
คือเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่อ่า พี อี อยู่แปดเท่าอ่ะ เทรดวันแรก พีอี
อืม
แปดเท่าอ่ะ ถ้าสิบเท่าเนี่ยราคาจะต้องอยู่ประมาณสักสองบาทสี่สิบทางคุณประสิทธิ์
อ๋อนี่คุณธนพงศ์พยายามบอกว่าเอ่อถ้า พี อี เก้าเท่า อยู่ตรงราคา ไอ พี โอ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า ถ้าสิบเท่าก็จะไปสองบาทเท่าไหร่นะ
สองบาทสี่สิบ
อ๋ออันนี้คือตามทฤษฎีใช่ไหมฮะพูดยังไง
ตามทฤษฎีเลยฮะ
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอื่นไกลเลยฮะ นี่คือตามทฤษฎีเลยเพราะว่าอ่าจากราคาราคาที่ขายเนี่ยนะครับสองบาทไอ้บาทเก้าสิบสองใช่ไหม
ครับผม
อ่าบาทเก้าสิบสองตัวบาทเก้าสิบสองเนี่ยเดิมทีในช่วงที่เขาขายเนี่ยบน พี ที่ เก้าจุดสองศูนย์ เท่าแต่พอประกาศงบไตรมาสสามออกมาเนี่ยทำให้
อืม
พี อี เนี่ยจาก เก้าจุดสอง เท่านั้นเหลืออยู่ที่แปดเท่า
โอ
เหลืออ้ยู่แปดเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดบน พี อี สิบ เท่าหุ้นตัวนี้ต้องอยู่ประมาณสักสองบาทสี่สิบ
อ่าครับผมแหม
อ่านี่คือแบบสิบเท่านี่ถือว่าแบบโอ้แบบ เด็กๆมากแล้วนะ
<laughs>
เด็กๆแล้วนะผม ผมไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้มันจะเทรดเท่าไหร่แต่ผมมองว่าพรุ่งนี้ถ้าหุ้นตัวนี้ต่ำจองบอกตามตรงเสียของ Asset Pro Management หรือว่า เอ พี เอ็ม เนี่ยเสียชื่อ ฟิลิปก็เสียชื่อ ฟิลิปฟิลิปใช่ไหม
อ่าฟิลิปฟิลิปฟิลิป
อ่าฟิลิปเสียชื่อ เอ พี เอ็ม เสียชื่อเพราะคุณขายหุ้นในราคาที่โคตรถูก และทำหุ้นต่ำจองเนี่ย
อืม ครับผม
อ่าถูกผมพูดถูกไหมคุณประสิทธิ์
นะเอางี้แล้วกันผมว่าเราคุย อาร์ ที คนฟังอยู่แบบ อาร์ ที มันทำธุรกิจอะไรวะ
เอาใครที่นึกไม่ภาพไม่ออกนะไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะที่เป็นงานอุโมงค์อ่ะ
อืมครับผม
นี่นี่คืองานเขา
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ทำสายไฟลงดินเนี่ย นี่คืองานเขาครับ
อ๋อไอที่แบบว่าอุโมงค์อุโมงค์เนี่ยคือ อาร์ ที อะเป็นคนเจาะเป็นคนทะลวง
ถูกต้องฮะ
อืม
โรงไฟฟ้าพลังน้ำอ่ะโรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยที่ต่างประเทศอ่ะของ ซี เค Power อ่ะ
ครับผม
เขาเป็นคนทำ
อ๋อ
นี่คืองานเขางานยากงานเขา
เออ ไม่ค่อยโปรโมทเนาะ เป็นอีกตัวนึงที่แบบว่าอ่อนเนาะ
เออ
พูดง่ายๆนะ
ใช่ครับ
ส่งอะไรไม่รู้ส่งไปมาแต่ภาพข่าวภาพรถชงภาพรถโชว์
คือธุรกิจเขาดีมากนะแต่ว่าถามว่าวันนี้เนี่ย อ่านักลงทุนเนี่ย รู้จัก อาร์ ที มากน้อยแค่ไหน
<laughs> ครับผม
คือถ้าเป็นไปรถโชว์ตามโบรกเกอร์เนี่ยคุณก็ คุณรู้หรือเปล่าโบรกนักลงทุนที่อยู่ในโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะซื้อหรือเปล่าเราไม่รู้ถูกไหมฮะเขาจะเข้าใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่านักลงทุนที่อยู่ในโบรกเกอร์เนี่ยคือเป็นนักลงทุนที่เขาเล่นแบบ
อ่าครับผม
day trade ไงถูกไหมฮะพวกนี้คือ
อืมครับผม
day trade พวกนี้เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะเฮไปอย่างเช่นอ่าตัวหุ้นใหญ่มาเขาจะเฮไปหุ้นใหญ่ ถูกไหม
อ่าใช่ครับผม
เขาไม่ได้มาสนใจหุ้น ไอ พี โอ แบบนี้หรอก แต่ข้างนอกเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในห้องค้าหลักทรัพย์เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นนักลงทุนที่แบบเออมีงานทำอยากจะได้หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีราคาต่ำแล้วถือยาวๆพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องค้าหลักทรัพย์ไอ้ห้องค้าหลักทรัพย์คนที่ไปห้องค้าหลักทรัพย์ทุกวันเนี่ยนั่นคือนักลงทุนที่เล่น day trade เล่นทุกวันเทรดทุกวันซื้อขายซื้อขายซื้อขายทุกวัน เขาไม่ได้มาสนใจหุ้นอย่าง อาร์ ที หรอก อ่ะคุณประสิทธิ์พูดถูกไหมคุณประสิทธิ์อยู่ในตลาดหุ้นมานานเนี่ยผมถามหน่อยเวลาเราไปห้องค้าเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเห็น
อืม
เล่นเล่นสั้นหมดเลยถูกไหม คนอยู่ในห้องค้าจะเล่นสั้นไม่มีหรอกคนอยู่ในห้องค้าแล้วไปเล่นหุ้นถือกันเป็นเดือนหนึ่งเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยไม่มี
ครับผม
มีก็น้อยอาจจะบอกว่าไม่มีเดี๋ยวเขาจะหาว่ารู้ได้ไงว่าไม่มีมีก็น้อย เพราะส่วนใหญ่คนไปห้องค้าเนี่ยเขาต้องการอะไรครับเขาต้องการใกล้ชิดข้อมูลต้องการใกล้ชิด
<laughs>
marketing ต้องการใกล้ชิดกับนักวิเคราะห์ อ่าว่าเอ้ยนักวิเคราะห์ว่ายังไงตัวนั้นตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยนะเขาเขาก็อยากจะรู้ไงเพราะพวกนี้ตัวนี้เขาเล่นสั้น
อ่า ครับผม
เห็นไหมมันมีประเด็นที่บางทีเนี่ย เอ พี เอ็ม อาจจะมองข้ามไปไง
อืม อาจจะต้องมานั่งปรับกลยุทธ์ใหม่มั่งสำหรับ
อืม
เอ พี เอ็ม นะ พูดง่ายๆนะ
ก็ไม่รู้ล่ะเราก็พูดวนๆไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าทั้งคุณประสิทธิ์เอาพูดง่ายๆนะท่านผู้ฟังฮะทั้งคุณประสิทธิ์ทั้งผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามีณเวลานี้ที่เราคุยกันได้เนี่ยคือประสบการณ์ถูกป่ะ
<laughs> ครับผม
ทั้งคุณประสิทธิ์และผมเนี่ยถามผมถามหน่อยทั้งคุณประสิทธิ์และผมเนี่ยเคยไปนั่งอ่านตำราไหมว่า หุ้นโอ้ยระดับโลกเขามีวิธีการยังไงเคยอ่านไหมคุณประสิทธิ์เคยอ่านไหม
<laughs> เปล่า
ไม่เคยอ่านพวกเรานี่ไม่เคยอ่านนะท่านผู้ฟังอย่ามาหาวิชาการจากพวกผมเพราะพวกผมเนี่ยไม่เคยอ่านเรื่องพวกนี้เลยฮะ
เราเจอแต่ว่าชีวิตจริง
เราเจอแต่ชีวิตจริงเจ็บจริงโดนจริงโดนหลอกจริง
นะฮะ อ่ะ แม่ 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 อาร์ ที เอามาที่เวลเกตบ้างแหม ไม่ได้คุยเวลเกตนานแล้ว
ครับผม
ดับเบิลยู จี อี โอ้โห ราคานี้ลงมาแบบว่าสุดเน่าสุดเฟะเลยคุณธนพงศ์
ครับผม
นะ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่แบบว่าลงมาตรงจุดนี้ ถือว่าใครแบบว่า อ่ะ อยากจะลงทุนนะ ผมว่าก็ มันก็คงเต็มที่แล้วละมั้งนะตรงบาทหกสิบเอ็ดบาทหกสิบสองนี่คุณธนพงศ์
ครับ
มันคงไม่ลงลึกดำดิ่งไปต่ำกว่าบาทห้าสิบสำหรับตัวของเวลเกต
ก็ยังไม่ประกาศงบนี่
อืมนะผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวชี้ขาดเป็นตัวปัจจัยว่าทำให้เกมเปลี่ยนน่ะ
ใช่ครับ
นะเรียกว่าถ้ากำไรมันมาเอาอย่างนี้แล้วกันนะกำไรมันมาตรงนี้ผมเชื่อว่า หุ้นมันก็ต้องแบบว่ามีสัก เด้งดึงเด้งดึงกันเนาะพูดง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าธุรกิจของเวลเกตเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ
ครับผม
อ่า
อ่าเบลเกตถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลงมานี่ต่ำกว่า ไอ พี โอ แบบโอ้โห นะ สาหัสสากันตรงจุดนี้
ครับผม
นะถือว่าเป็นหุ้นตัวเล็กที่เข้ามาแล้วแบบว่าไม่ประทับใจเอางี้แล้วกันนะคนก็เลยแบบว่าไม่ ขายพูดง่ายๆทำให้ราคาลงมาตอนนี้ก็อยู่ตรงบาทหกสิบสองบาทหกสิบเอ็ดตังค์ตรงจุดนี้
ครับ
ถัดจากตัวของเวลเกตอ้าวแวะมาที่รีโอกันบ้างนะ
อ่าเรโอเรโอเรโอ
<laughs> ยังไม่ต่ำกว่าจองเลย
ยังนี่นี่ขายบนพีใกล้เคียงกันกับสบายเลยนะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แบบว่านะพยายามรักษาทรงแบบว่าเหนียวแน่นไม่รีบไม่ร้อนสงสัยจะรอดูงบวันพรุ่งนี้คุณธนพงศ์
ครับผม
นะดูที่ว่างบเขานี่จะออกมาแบบว่าไฉไลปานเทพบุตรตูดงอนอย่างไร
อ่าบอกบอกก่อนนะท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยในช่วงต้นรายการเราก็เปิดผมก็จะมีเปิดเรื่องของข้อคิดนักลงทุนเนี่ยคุณประสิทธิ์
ครับผม
เรื่องของลีโอเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ฟังที่เคยติดตามเรามาเห็นว่าเราพูดอะไรที่เราย้ำกันอยู่บ่อยๆเนี่ยท่านอย่าคิดว่าเราพูดเฉยๆนะครับ <laughs> มันมีอะไรที่จะต้องคุณจะต้องติดตามนะมีอะไรที่คุณจะต้องตามไปดูนะครับ
อ่าหนังม้วนนี้ต้องบอกว่าดูกันยาวๆเอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะดูกันยาวๆครับผม
ดูกันยาวๆดูกันยาวๆเออนะฮะ หุ้นตัวนี้ยังไม่ช้ำนะครับยังเป็นน้องใหม่ใสกิ๊กซิงซิง ยังไม่ช้ำเพราะฉะนั้นตีขึ้นไปเนี่ยหาแรงขายยาก
อืม
ไอ้ที่ขายขายเนี่ยบางทีเขาอาจจะแค่หมุนหุ้นลงเพื่อให้คุณคลายของออกมาแล้วเขาเก็บของกลับประมาณเนี่ย
อืมอ๋ออาจารย์มองแบบนั้นใช่ไหมฮะ
เอาก็ในเมื่อนาทีนี้คนก็อยากได้ของแล้วก็หุ้นที่อ่า ไอ พี โอ มาก็จะออกมาไม่หมด
ครับผมนะก็ต้องดูที่ว่านะเดี๋ยวว่าคนที่ถือต้นทุน ไอ พี โอ เนี่ยผมว่าถ้าเป็นรายย่อยๆเอางี้นะคงคงขายบนนั้นแหละไม่มีใครถือหรอก
ขายหมดแล้วรายย่อยขายหมดแล้ว
นะเรียงดีโอโอ้โหอะไรไม่รู้เล่นไม่ไปทิ้งดีกว่า
อ่า ครับ
นะวันใดวันหนึ่งที่มันหุ้นมันติดเทอร์โบขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมาเองนะมวลมหาประชาชนเอางี้แล้วกัน
ถูกครับ
นะเพราะว่าอย่าลืมว่าพฤติกรรมของคนที่เล่นหุ้นเทรดหุ้นเนี่ยเวลาเขาจะชอบลุยตอนที่แบบว่า ไฟกำไฟกำลังลุกอ่ะพูดง่ายๆไฟกำลังลุกอะไรเงี้ยนะ
หุ้นขึ้นหุ้นขึ้น เออใช่ อ่า
แสงไฟมาแล้วเมามาแล้วอะไรเงี้ยเออนั่นนะโอ้ชอบกันนักเอาอย่างงี้กันนะ
เออประมาณนั้นแหละ อ่าเขาชอบกันครับ
เอออันนั้นเนี่ยอันนั้นเป็นแบบว่าเป็น ยุทธศาสตร์หรือเป็นอะไรที่แบบว่านะเป็นเกมของหุ้นแล้วกันตรงจุดนั้นแต่เวลาที่แบบว่ามันนิ่งหน่องนิ่งหน่องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยไม่คนไม่ค่อยชอบหรอกฮะ
ครับผม อ่าไม่ได้ชอบทั้งที่วิธีการอย่างนี้แหละมันจะทำให้คุณรวยได้
คนจะมองดูว่ามันเนี่ย ครับผม <laughs>
อ่าคุณประสิทธิ์ทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับผมนะในช่วงที่บรรยากาศตลาดแบบนี้ต้องบอกเลยว่าตลาดเราค่อนข้างสตรองและมีเสถียรภาพนะครับบนกระแสเงินทุนที่ไหลเข้ามาตรงจุดนี้สำหรับคนที่เล่นหุ้นก็ต้องติดตามกระแสฟันโฟให้ดีนะครับสำหรับภาวะตลาดหุ้นในช่วงที่วัคซีนมีความคืบหน้าครับผม
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์
ครับผมนั่นคือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองเรียกว่าก็พยายาม พูดถึงหุ้นนะเรียกว่าเพิ่งเข้าและกำลังจะเข้าได้หลายตัวนะเรียกว่าอย่างน้อยๆคือได้เห็นทิศเห็นทางสำหรับ นักลงทุนตรงจุดนี้สำหรับการตัดสินใจผมเชื่อว่านักลงทุนต้องไปทั้งทำการบ้านนะยิ่งตลาดถามว่าอินเด็กซ์ขึ้นมาตรงนี้แพงไหมนะก็ต้องบอกว่า ออกจากแพงนะแต่ถ้าเกิดมีเรื่องของฟันโฟเรื่องของ กระแสทุนไหลเข้ามาตรงจุดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อไปได้นะอย่าลืมว่าว่าถ้าเกิดมีกำไรก็ต้อง บริหารจัดการความเสี่ยงหรือมีการขายทำกำไรออกมาบ้างสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม